เรารื่นเริงวันสงกรานต์สำราญรำร้อน
เทศบาลเมืองลพบุรีขอเชิญร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทวสถานปางแขก ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ส่งน้ำพระศรีอริยเมตไตร และปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำลพบุรี รับน้ำพระพุทธมนต์เสริมมงคลชีวิต ช่วงปีใหม่ไทยจากพระครูประภัสสุตคุณ รับพรจากนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมรับของขวัญปีใหม่ไทย จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าลืมมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเทศบาลเมืองลพบุรี ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทวสถานปางแขก ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมและสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงามของไทยโดยมีการรดน้ำขอพรคณะผู้บริหารคณะครูก่อนที่นักเรียนจะร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานครับ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีและรักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็ก เป็นประธานจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีและรักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็กได้ส่งน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเอง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทยประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก โดยนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่าการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมและสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงามของไทยสร้างความสามัคคีของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโดยมีการร่วมกันส่งน้ำพระ การรดน้ำขอพรคณะครูร่วมสนุกสนานกับการเล่นน้ำสงกรานต์โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานโดยคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนต่างแต่งกายด้วยชุดลายดอกสีสันสดใสเข้าร่วมงาน สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ก่อตั้งตามนโยบายของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เน้นการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสำคัญโดยมีนโยบายและจุดเน้นเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับโรงเรียนชั้นนำในจังหวัดลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญโดยเริ่มต้นจากฐานรากจึงได้มีการก่อตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระจายโอกาสการรับบริการพัฒนาความพร้อมให้แก่เด็กทุกคนในพื้นที่อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพเพื่อให้เด็กได้รับการเตรียมความพร้อมอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับวัยให้สามารถศึกษาต่อไปได้อย่างมีประสิทธิผลและเป็นการแบ่งเบาภาระการดูแลเด็กให้พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถประกอบอาชีพได้อย่างผาสุกหมดความกังวลในบุตรหลานโดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีทำหน้าที่ดูแลจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กได้มีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมตามวัยจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนผู้ปกครองไว้วางใจให้บุตรหลานเข้ามาอยู่ในความดูแลเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องจากการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้เตรียมความพร้อมสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนให้มีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่วัยเรียนสามารถเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพมีมาตรฐานการจัดการศึกษาเป็นหน้าที่ของเทศบาลตามกฎหมายกำหนด เป็นการดำเนินการสนับสนุนนโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรวมทั้งเป็นความต้องการของชุมชนด้วยเพื่อเป็นการยกระดับและพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพมีมาตรฐานมากขึ้นเพราะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างทรัพยากรที่ทรงคุณค่า การดูแลรับผิดชอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กถือเป็นภารกิจที่สำคัญของเทศบาลเมืองลพบุรี โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีตั้งอยู่ในพื้นที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งย้ายมาจากที่เดิมที่บริเวณกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นว่าที่เดิมมีสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนและมีการก่อสร้างอาคารเรียนอีกหลายหลังก่อสร้างโดมอเนกประสงค์สระว่ายน้ำรวมทั้งห้องเรียนรู้และการจัดสภาพห้องเรียนที่เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียนโดยเปิดการเรียนการสอนในระดับเตรียมอนุบาลคือช่วงอายุ สองถึงสาม ปี โดยมุ่งเน้นพัฒนาการให้เด็กมีการเจริญเติบโตทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้เด็กทุกคนได้รับพัฒนาการครบทุกด้านและมีคุณลักษณะตามมาตรฐาน สถานพัฒนาเด็กประถมวัยแห่งชาติด้วยระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพโดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบสอดคล้องต่อการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการศึกษาที่ดีโดยส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวมทั้งคุณลักษณะที่เป็นอัตลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคือการไหว้ ปลูกฝังให้เด็กมีความจงรักภักดีสำนึกต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปลูกฝังให้เด็กมีความมุ่งมั่นในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขคิดเป็นระบบและแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี มีการจัดทำหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีการบูรณาการหกกิจกรรมหลักอย่างเต็มศักยภาพมีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายให้เด็กได้ลงมือทำเช่นการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วยนโยบายที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษานายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจึงต่อยอดด้วยการก่อตั้งโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพื้นที่เดียวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อรองรับนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเข้าสู่ระดับชั้นอนุบาลต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเนื่องด้วยสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับโอนพนักงานครู ดังนี้เอกคณิตศาสตร์สองอัตราเอกวิทยาศาสตร์หนึ่งอัตราเอกพละศึกษาหนึ่งอัตราท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สี่ สอง หก เก้า แปด สาม ในวันและเวลาราชการครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ